แล้วก็ใช้ตัวช่วยครับ นั่นคือวินนั่นเอง นี่ทุกคน มันเบียดอย่างนี้เลย เนี่ยแล้วร่อง มันเป็นร่องลึกมาก อันนี้คืออะไรจะวินหรือจะว่ามันลึกขนาดไหนครับนี่หัวคนนะไม่ใช่หัวแมว แล้วมันก็จะเป็นสภาพนี้ครับทุกคน นี่ฮะนักรบต้องมีบาดเจ็บ คนปีกนกจะมาทางนี้ แล้วมันจะรอดยังไงเนี่ยผมยังดูไม่ออกเลยครับ สุดท้ายเรียบร้อยเหล้าก็หกเสียของอีกต่างหาก สุดท้ายก็จบที่วินเหมือนเดิม นี่
เอียงกระแทกมาล้ม
โอ้โห เป็นไง โอ้โห ไม่กี่จะหลุดเลยครับ เสียงอะไร ไปไหม โอ้โหก่อนเตะแม่งสู้ชิบหายเลย ไม่น่ารอด ไปด้านหลังคูดมาทั้งแถบเลยครับ ด้วยความยาวครับ ยาวมากไม่ดีครับ โอ้
เดี๋ยว
สีแดงแรงฤทธิ์บ้างครับ
พี่ซิก ถอยหลังถอยหลังแล้วขึ้
อันนี้คอยสปริงหน้า เหมือนจะเป็นโฟลิงหลังครับ
นขวา พี่ซิกขึ้นขวา
ค่อยๆครับค่อยๆครับ ต้องค่อยๆครับเอ้ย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 เสียวว่า เล่นลมเล่นเสียวอ่ะ มันยืดล้อขวาไม่ลอยนี่โอเคครับโฟลิงครับมันยืดรับไม่ได้ พอเป็นตัวช่วยครับ โฟลิงหลังครับ อาร์มหน้า นี่ครับ ดูพี่วิทยาแทรกโกยกันบ้างครับ นักแข่งที่ปลดระวางเลิกเล่นแล้วครับมาเข้าป่าแทนไปหลงตรงไหนนะ
เข้าไปนู่นวนเข้าป่า
เมื่อกี้สมาชิกบอกหมัวเป็นหลง
สับปะรด วนไป อ้อมไปอ้อมมา
บอกหลงอยู่กำลังเลือกเบอร์อยู่หลงอยู่ เลือกเบอร์ว่าจะเอาเบอร์อะไรเอ๊ะใช่เหรอมันหลงไปไหน
99
99ไอ้วะ
99หรือไม่ก็29
มันเอียงแค่เล่เท่เลยเหรอ โอ้ย body โดนแน่ทุกคน ดูเนี่ย โอ้โหต้องโหแล้วอ่ะ ต้องโหนแล้ว ไหวไหมเนี่ยรถปีก
ต้องถอยกระแทกนิดนึงถอยมันมีหินขวา
ครับ ติดไม้ครับ นี่ โอ้ โปโลครับ เนี่ยไม่มีแอร์หน้า โอ้โห แกสู้ครับ สงสัยจะโดนวินแล้วครับ เดี๋ยวไอ้คันที่3มาสีเทาๆอ่ะเดี๋ยวลุ้นทุกคนรถปีครับแล้วก็ใช้ตัวช่วยครับ นั่นคือวินนั่นเอง ว่ามันลึกขนาดไหนนะครับ เลือกวินตัวช่วยครับ
พวงมาลัยซ้ายครับพวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยซ้าย
นี่ครับ โอ้เอาละ ดูแล้ววินดีกว่าครับ คิวพี่แจ็คแล้วครับ แง่ เนี่ยต้องมาอย่างเงี้ยครับเนี่ยมันต้องยันให้ได้ไม่ให้ตก เนี่ยตรงนี้แหละถ้ามีแอร์ไปได้ครับไม่มีแอร์เหรอ โอ้แล้วดิ้นตกครับ
ไม้ไม้ลากไม้
ซ้ายนิดนึงซ้ายนิดนึงเดินหน้าซ้ายเดินหน้าซ้าย
ตกละ หนีไม่พ้นละ ไม่รอดครับโดนละ
แขวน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 ถอยหลังนี้นิดนึง
ไม่มีอาวุธ ยางเล็กด้วย 35เอง
พอพอพอแขวนแขวนแขวน
วินใช่ไหม ได้ครับ
ถ้าพี่จะพลิกต้องให้หลุดอ่ะมันแขวนแขวนอาร์มหลัง
ไปแล้วครับ วินดีกว่าครับ ใครทำอะไรอ่ะพี่อ่ะไปทำอะไร
ต้องใส่โฟแกไม่ได้ใส่
อ๋อลืมใส่โฟเหรอ นึกว่าพี่ทำรอบทำร้ายครับ ขนาดวินยังหัวทิ่มเลยครับแล้วจะอยู่ได้ยังไงครับ นี่แหละครับ เอียงขนาดไหน ดูเองนะครับ นี่ฮะวินเผาครับสายตราดนี่ส่วนใหญ่จะชอบวินเผาครับ มีวินไฟฟ้าเป็นสำรองครับ ตรงจุดสตาร์ทตรงนี้ไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่าอีตรงนี้แหละครับที่เมื่อกี้ที่ติดกันแล้วติดกันอีกเนี่ยครับก็คือตรงนี้ ขวานิดนึงไอ้ซ้ายขวาอีกหน่อย ตรงคืนนิดนึง ซ้ายสุด ซ้ายดิซ้ายซ้าย ตรงเลี้ยวแล้ว ต้องขึ้นแล้ว นั่นแหละ ยิงหน้าหลังพร้อมนะอย่าดิ้นแรง ยังได้อยู่ ไม่ได้ปิ้นไว้ถอยหน่อยถอยหน่อยแล้วหักซ้ายซ้ายช้าไปคืนคืนคืนถอยถอย ถอย ถอยอีก ถอยแล้วซ้ายสุด ต้องบอกครับเพราะอยู่ในรถมองไม่เห็นครับ อีก คืนก่อนคืนก่อนผมอะไรอ่ะคืนก่อนแล้วถอย ถอย อีก โอเคพอ หักซ้ายสุด เดินมาเดินมาหนึ่งเดินมา รถปีครับจะบูล้างผ่านไม่ได้ครับ นะเอาละตรงขึ้นไปขึ้นไปได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่ ไม่ได้ว่ะต้องวินว่ะเพราะว่ามันไหล อ่ะดึงวินเดี๋ยวรอก่อน เชือกตึงแล้วก็วินครับเดินวินอย่างเดียว เกาล้อนิดๆเกาล้อนิดๆดี ดีเดินนิดเดียวอย่าปั่นเดินเบาๆนั่นแหละสวย สวย สวยไปอีกวินขึ้นไปอีก ขึ้นไปอีก นี่ต้องอย่างนี้ครับ ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีก ขึ้นขวาผ่านแล้ว ต้องลงขวาของจอนะครับ ต้องลงขวาของจอ เพราะว่า เดินรถตรงๆมาก่อนซ้ายนิดๆตรงมาก่อน อย่าขวาดิเดี๋ยวหลังตก ดีดี ซ้าย ซ้ายไอ้ขวาโทษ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  ถอยก่อนถอยก่อนบอกผิดบอกผิด ขวาเลยนั่นแหละค่อยลงไปลงไปเลยดูล้อ ลงไปเลย อย่าเพิ่งคืนเร็วนะให้มันหน้ามันยันล้อหน้ามันยันกำแพงขวาก่อน ดูข้างหลังให้หน่อยตกปะไอ้นั่นดูข้างหลังนี่ตกไหม นั่นแหละสวย ตรงมา นี่ฮะรถลองเล็กเบียดหน่อยหนึ่งขวาไว้ขวาไว้ขวาไว้ ไม่งั้นยิ่งหนีซ้ายเดี๋ยวมันยิ่งเบียด ขวาไว้ดี นั่นแหละแทะไว้แทะขวาไว้ แทะไปอีก ดี แทะขวาอีกอีก ดีแทะไว้เหมือนเดิมแทะไว้ขวาอีกนิดนึง เอาคืนหน่อยนึงตื้อคืนดีดี นั่นแหละแทะมา แทะมาเรื่อยๆนั่นแหละ นั่นแหละ กำลังสวย นั่นแหละ โดนนิดหน่อยไม่เป็นไร สวย แทะมาเรื่อยๆขวาไว้ อย่าหนีซ้ายนะ ขวาเยอะๆขวาเยอะๆดีสวย ต้องเป็นพี่เลี้ยงครับต้องเป็นเนครับ ตรงตรง หมดแล้วหลุดแล้ว ขวานิดนึง นั่นแหละสวย เดี๋ยวไปดูด้านข้างก่อน ขวาหน่อย ขวาเยอะๆ นั่นแหละขวาเยอะๆเดี๋ยวมันเด้งขึ้น นั่นแหละ แล้วก็จอดตรงผมเนี่ย ผ่านแล้วครับเดี๋ยวไปดูด้านข้างก่อนทุกคน ฝั่งขวาไปดูแผลก่อนว่ามีป่ะ ไม่เห็นหรอก ถ้าเอ๋หนีอะโดน ทีนี้เรามีแอร์ไงมันเลยไม่ดิ้นไม่ฟรีอ่ะ ครับ ต่อครับทุกคนขวาอีก คืนคืน คืน ตรง ซ้ายหน่อย ซ้ายสุดซ้ายสุด ซ้ายอีกซ้ายอีก นี่นำ จอดแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมเร่งก่อน ซ้ายซ้ายเยอะๆเยอะๆเยอะๆซ้ายเยอะๆอีก อีก ซ้ายอีก ซ้ายเยอะๆ ตรงไปตรงไปคืนคืนคืน นี่ต้องอย่างนี้แหละ ขวาขวา ขวาเยอะๆ ไม่มีอะไร คืนคืน ขวาหน่อยคือ นี่ นุ่มนวลนุ่มนวลครับรถเบรกรถเบรกงัดสุดๆเหมือนกัน เจอ หินครับ งานนี้ถ้าไม่มีอาวุธก็โดนละครับ นะเพราะว่าแขวนกระโปงครับ แล้วก็หินยางจับไม่ค่อยอยู่ ก็เลย จะเหนื่อยหน่อย ก็รถ ท่านรถอย่างนี้ไม่มีปัญหาครับไปทุกคน หินก้อนเบ้อเร่อเลย โอ้ยังใหญ่เลย
ไหน
เนี่ย น่าจะโดนวินนี่ก็วินอยู่ไม่ใช่เหรอ
ยอดครับ
สุดยอดเนาะ ทุกคน มันเบียดอย่างนี้เลย เนี่ยแล้วร่อง มันเป็นร่องลึกมาก อันนี้คืออะไรจะวินหรือจะสู้ครับเนี่ยอ๋อจอดรอพวก
มาพวก
แล้วทุกคนดูนะ ลึกไม่ธรรมดาเลยและอันนี้น่าจะไฮไลท์สุดเลยใช่ไหมน้าหมาย
ใช่ครับใช่ครับ
หนักสุดเลยใช่ไหม
ถึงตัวนี้ในเกาะเลยนะหมา เกือบสุดละ
เกือบสุดแล้วเหรอ
ครับครับแต่ยังไม่สุดครับถ้าสุดต้องภูกระดึง
เย้ ต้องภูกระดึง โอ้ <laughs> ภูกระดึงสูงสุดเลยใช่ไหม
ภูกระดึงสุดเลย
ต้องยอดภูกระดึงใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อันนี้ภูกระดึงที่ชลบุรีนะทุกคน ก็บอกลึก <laughs> นี่ครับน้ำหมายครับ ต้องเป็น เหยื่อทดลองให้ลูกทีมที่ตามมาดูก่อนนะครับครับ ตัวนี้มีอาวุธหน้าหลังครับเนี่ยต้องอย่างนี้ ฝืน โอ้หนีรถครับโอ้สบายๆเลย โอ้ไม่ต้องวินเลยครับเนี่ยมีอาวุธช่วยครับ สบายเลยทุกคน โอ้โหยก สบายเลยเดินแบบนิ่มๆครับ โน่นแล้วไปถึงโน่นแล้ว ข้างหน้าเบาไปเยอะครับมาดู ลุงเล็กครับ ลุงเล็กนี่น่าจะวินครับเพราะว่าอาวุธหน้าไม่มีมีแต่หลังครับไม่พอครับ
ขวาขวาขวา
หนีซ้ายไม่ได้ครับเบียดไปเลยครับเอายางเบียดไปเลยครับ
ไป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  ไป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 ขวาหน่อย
ไม่อยู่ครับไม่มีผู้ช่วย เสียวเว้ย เสียวเว้ยตกไปแล้ว โอ้มันตกไปแล้วครับมันไม่ขึ้นแล้ว แล้วเดินวินครับ เนี่ยแหละมันงัดอยู่เชือกขาดไปแล้วเนี่ย belt ขาด belt ต้องประคบสองพับใหญ่แล้วแหละนั่นนะ belt ไอ้ไม่ใช่ belt ขาดครับเขาตอกสมอบกไว้แล้วไม่อยู่เราย้ายไปต้นซ้ายดีกว่าเพื่อบังคับรถเนี่ยให้ดึงออกซ้ายนะครับ ถ้าดึงออกขวาเนี่ยมันเข้าหากำแพงหินครับ ล้อมันล็อกครับถ้ามีเพลาอาจจะขาดได้ถ้ามีแอร์ล็อกนะครับละ รถขยับแล้ว
ไปไปไป ไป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 ขวาหน่อยขวาหน่อยแม่ไปไปไป ไปไป
สวยครับ
ไปไปซ้าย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 เอ้ไปไปไป
สวยครับ ปลดเลย ปลด PTO ให้เรียบร้อยเดินเกียร์หนึ่ง slow ไป ไอโรด สวยซ้ายหน่อย เดี๋ยว โอ้โหปั่น
ซ้ายหน่อย
ไปครับแต่งตัวใหม่ครับแต่งตัวใหม่ออกซ้ายของจอเขาเลย เลือกเอาจะพังหลังคาหรือจะพังข้างล่างใช่ไหม กิ่งไม้เบลอเลย ถ้านั้นก็หนีขึ้นขวา ของรถ ซ้ายของจอแต่ว่ามีต้นไม้ขวางอยู่ก็กระจกแตกแต่ถ้าลงล่างก็อาจจะบุบด้านข้าง เนี่ย body ใหญ่ๆอย่างเลโวด้วย มาดูว่ารถปีกจะได้ไหม คืน เดินก่อนเดินก่อน ตรงมาตรงมา ขวานิดนึง ตรงมา ตรงมา ซ้ายนิดนึง คืน นี้ ยังห้อยตูดอยู่ตรงนี้เลยครับ ยังวินอยู่เลย
วินต้องล็อกกระเป๋าเนี่ย
แต่ทีนี้ยากที่สุดของปีกครับ ขวานิดนึง ขวานิดนึงขวาขวานิดนึง
เกาะแล้วเกาะขึ้นเลยเหรอ
นั่นแหละนั่นแหละดันเลย ขวาอย่าคืนดิ นั่นแหละรถเราคว้าง ซ้ายว่าขวาไว้ขวาไว้คืนหน่อยหนึ่ง ตรงตรง ตกจนได้ มันเด้งหน้าเด้งหลังไง ก็ไปเลยเดินขวาไว้ขวาไว้อย่าหนี สู้ไว้ขวาอีกขวาอีก นั่นแหละดี ดีดี แหมอีกนิดเดียวเองนะตกซะก่อน วินละ เออดึงเชือกเลย อ๋อนี่เอานี่เนฝึกไงฝึกงาน เนใหม่ ว่ามันลึกขนาดไหนครับนี่หัวคนนะไม่ใช่หัวแมว แล้ว โอ้โหทุกคนเป็นไง body โดนขนาดไหนทุกคนดูเอาเองนะครับว่ามันลึกขนาดไหนนี่ผมไม่ได้เอียง กล้องนะ ดูคนนะครับดูคน เอาแล้วเว้น เกาล้อเกาล้อเกาล้อหน่อยหน่อย ดี เกาล้อดี ดีตรงตรง ตรง ขวาหน่อยขวาหน่อย ขวาขวาไปเรื่อยๆ ตรงไปหลังตกไม่เป็นไรมันจะยกหน่อยขวาขวาอีก ขวาอีก เนี่ยขวาเจ็ดทุกคน นั่นแหละตรงไปตรงไป ซ้าย เออดี นี่วิ่งไปวิ่งไปตรงไปสวย สวยตรงไป ตรงไปดูโชว์ดูขวารอเชือก มาเลยหักซ้าย วินเดิน เดิน เดินหักซ้ายอีก ซ้ายอีก ดีขวาขอขวา ขวาดิ ขวาอีก
ไม่ได้ต้องถอยลงก่อนพี่
ได้แล้วเดินเลย เดินเดิน ขวาอีก คืน คืน ขวาไว้ขวาไอ้ซ้ายไว้ซ้ายไว้ ตรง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 ดีพอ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 หมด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  ดึงเชือกง่ายขนาดไหนดูเองครับเบาหวิวเลยครับ นี่พอพอพอไม่ต้องเอาหมดไม่ต้องเอาหมด
เก็บ
ทั้งหมดเลย ไม่ต้องกดแล้วไม่ต้องกดแล้วเดินเลย เดินเลยไม่ต้องเก็บแล้ว ตรงมา ซ้ายซ้าย ตรง ซ้าย ดี ตรง ซ้ายหน่อย ดี ขวานิดนึง เออขวานิดนึง เออ ซ้ายไว้ซ้ายไว้ ซ้ายไว้ โดนแล้วชิบหาย จะหนีไหมถ้าหนีแต่งตัวใหม่ หนีไหมโดนแล้วกระจกโดนแล้ว เดินคืนคืน ซ้าย รอดละหมดละไม่มีอะไรละตรงอย่างเดียว คอยลงแรงไปแล้ว
ตายเอาไปกินแล้ว
มาไม่กินแล้ว สำหรับรถผ่านก็มาได้ถึงนี่แล้วข้างหน้านั้นไม่ใช่กล่องขนมนะเป็นกล่องรีเลย์ครับ
ขวาขวา
เนี่ยแกใส่แก้วรีเลย์ไว้ข้างนอกครับ ใส่กระป๋องนมหรืออะไรสักอย่างนี่แหละ DIY ครับ DIY เจ้านี้เขา DIY ครับ และนี่คือบาดแผลเมื่อตะกี้นี้ เรียบร้อยโรงเรียนจีนแล้วมันก็จะเป็นสภาพนี้ครับทุกคน นี่ฮะนักรบต้องมีบาดเจ็บ <laughs> เนี่ย
อ่าหน้ามา
นี่จะรื้อทั้งคันเลยใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยวมานี่ครับเดี๋ยวมานี่
อันนี้ต้องทำ จำได้แล้วจำตอนอาจารย์อ๋อค้อนทุบอ่ะ
ใช่
โอ้
งั้น
อาจารย์อ๋อนี่ทุบ
ป่าบางกา
ไอ้นี่เลย
ผมมาทุบ
จะทุบรถเลยจะทุบอะไรเนี่ย
ทุบรถอาจารย์อ๋อทุบรถเลย
ที่ป่าบางการแถวน้องยอมครับ
เออ
เจออาจารย์หมายทุบแล้วเอาอาจารย์ออกไม่ได้
เรื่องคันนี้นี่มันบุบอะไรเงี้ยมัน
เอาทำไม ปลดแล้วไม่ออกอ่ะ
เรื่องธรรมชาติ
มันมีปลั๊กอยู่นี่ครับอ่ะ
มีปั๊บ
ปลั๊กอยู่ตรงนี้เนี่ยอยู่ข้างในอยู่ข้างใน
แล้วลำโพง
อ่ะก็ปลดปลั๊กเรื่องนี้ออก
ได้ละ
ยามครับ
อ๋อนี่ ต้องถอดทั้งโยงเลยเนี่ย
เอาทั้งยวงเลยอ่ะ
โอ้โหเครื่องเอาออกไหม ไม่ต้องเหรอ
มีปลั๊กอีกยวงนึงว่ะ